สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะ แนะนำสินค้าเป็นของยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อ Bosch ครับ สินค้าจะเป็นอะไรตามไปดูกันครับ ก็ก็จะเป็นลำโพงติดเพดานฮะรุ่น LBC สามเก้าห้าหนึ่งทับหนึ่งสอง ในรายละเอียดแจ้งไว้ดังนี้นะครับ มีตะแกรงโลหะเจาะรู ก็ตรงนี้แหละครับ พร้อมขอบพลาสติก ขอบพลาสติกคือตรงนี้ ส่วนตัวนี้เป็นตะแกรงเป็นโลหะ เคลือบด้วยสี อาร์ เอ แอล อาร์ เอ แอล นี่ก็เป็นรหัสสีครับ รหัสสีซึ่ง จะใช้จะใช้ในในในส่วนที่เป็นมาตรฐานทั่วไปฮะว่าถ้าเป็น สี เป็นเป็นรหัสนี้ก็จะเป็นสีเหมือนกัน ทั่วไป สีขาวขุ่นที่สวยงามก็ประมาณนี้ฮะขาวขุ่น การออกแบบที่ไม่สะดุดตาของลำโพงรุ่นนี้ช่วยเสริมให้ระบบไฟในภายในอาคารดูโดดเด่นขึ้น ก็คือตัวนี้มันจะกลมกลืนกับพื้นที่แนบ ติดเพดาน ลำโพงรุ่นนี้มีมุมกระจายเสียงที่กว้าง ซึ่งหมายความว่าต้องใช้ลำโพงเพียงไม่กี่ตัวใน การครอบคลุมพื้นที่ที่กำหนดช่วงความถี่ที่กว้างทำให้สามารถพูดและและก็เปิดเพลงได้ดีขึ้น ลำโพงรุ่นนี้มาพร้อมกับ หม้อแปลงไฟฟ้า หนึ่งร้อย โวลต์ แล้วก็มีกรวยกระดาษเคลือบพิเศษกันน้ำฮะกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ สามารถใช้งานสภาพแวดล้อมที่ที่มีความชื้น เช่นในห้องน้ำ ห้องซาวน่า ห้องโถงกลางบริเวณสระว่ายน้ำ การรับประกันคุณภาพลำโพงของ Bosch นี่เขาจะมีจริงจังเป็นลักษณะนี้ครับ ก็คือ เอ่อมีการ ออกแบบให้ทนทานต่อการ ทำงานที่กำลังไฟที่กำหนดเป็นเวลา หนึ่งร้อย ชั่วโมง ก็คือ เอ่อเขาใช้งานเป็นต่อเนื่องฮะเป็นเวลา หนึ่งร้อย ชั่วโมง เพื่อทดสอบ ทดสอบอะไร ทดสอบตัวนี้ฮะเป็น เอ่อองค์กร นี่เลย ไอ อี ซี ฮะเป็นเป็นมาตรฐานตัวนี้ ไอ อี ซี เอ่อ หกศูนย์สองหกแปดขีดห้า เป็นลักษณะที่เปิดต่อเนื่องแล้วก็มาดูว่า ลำโพงเนี่ย จะมีความร้อนไหม มีเสียงผิดเพี้ยนจาก ตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนเหมือนกับเริ่มต้นไหม ก็ตัวนี้ได้รับการยืนยันเป็นเป็น ไอ อี ซี ตัวนี้ก็คือเป็นมาตรฐานปกติไม่มีการผิดเพี้ยนของเสียง นอกจากนี้ Bosch จะได้พัฒนาการทดสอบ ตัวนี้ฮะจะเป็น เอส เอ เอฟ อี ก็ เป็นการเสียงสะท้อนฮะจำลองสถานการณ์เสียงสะท้อน ว่าเสียงสะท้อนเนี่ยมันยังสามารถฟังฟังได้ เป็น มีความชัดเจนเพียงพอไหมในสภาวะที่มันเสียงสะท้อนเพราะบางทีเนี่ยเราไม่สามารถจะแก้พื้นที่ ที่มันทำให้เกิดเสียงสะท้อนได้ มัน บางทีมันสร้างอาคารสร้างพื้นที่สร้างห้องไปแล้วเนี่ยทำให้มันมีเสียงสะท้อน ซึ่งมันเป็นการแก้ที่ยากต้องใช้ การลงทุนเพิ่มเติมอีกพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นลำโพงตัวนี้ก็เลย ออกแบบมามีการทดสอบว่า เสียงสะท้อนกลับเนี่ยมัน ยังสามารถฟังที่ รู้เรื่องรับรู้ได้ เพื่อแสดงเห็นว่าลำโพงสามารถทนทานกำลังไฟฟ้าที่กำหนดสองเท่าวิธีนี้ช่วยให้ความมั่นใจมากขึ้นภายใต้สภาวะที่รุนแรงนี่ อายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นและลดโอกาสที่เกิดความล้มเหลวนี่แหละฮะล้มเหลวก็คือมันฟังไม่รู้เรื่องฮะหรือประสิทธิภาพที่ลดลง เหมาะสมใช้พื้นที่อุตสาหกรรมครับสนามบินหรือลานจอดรถ ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นสำหรับพื้นที่ขนาดใหญ่และเสียงที่ต้องการความชัดเจนมากขึ้น วัสดุแข็งแรงทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงกว่า มาดูสเปคกันครับ วัตต์สูงสุดที่รองรับได้ก็คือ เก้า วัตต์ วัตต์ที่ใช้งานจริงๆก็จะมีอยู่ หลาย step หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ step ก็คือ หก วัตต์ สาม วัตต์ หนึ่งจุดห้า วัตต์ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วัตต์ ปกติเขาก็จะใช้กันที่ หก วัตต์เลย แล้วก็ความเข้มของเสียงหรือ sound pressure level ก็มีระยะที่ ทดสอบที่ หก วัตต์ แล้วก็ หนึ่ง วัตต์ ระยะที่ หนึ่ง เมตร ก็ตัวแรกก็คือ ทดสอบที่ หก วัตต์ ได้ เก้าสิบห้า ดี บี ก็เยอะครับ เยอะที่ หก วัตต์ เก้าสิบห้า ดี บี ที่ หนึ่ง เมตร ส่วนระยะต่อไประยะที่ว่าเราใช้ สาม เมตร ส่วนปกติก็ สาม เมตร สาม เมตรก็ ก็จะลดลงบ้างฮะ จาก เก้าสิบห้า ก็จะเหลืออยู่ ไม่ถึง เก้าสิบห้า ได้ฮะ ก็จะลดลงประมาณ ระยะที่ ห่างออกไประยะเป็นหนึ่งเท่า หนึ่งเท่าของระยะหก หก เมตร เออ หนึ่ง เมตร ก็จะลดลงประมาณ สาม ดี บี ก็จะเหลือคงจะเหลือประมาณสัก เก้าสิบ ดี บี เก้าสิบ ดี บี ก็ เหลือเฟือแล้วฮะสำหรับ งานประกาศ แล้วก็ระยะที่ หนึ่ง วัตต์ หนึ่ง วัตต์ หนึ่ง เมตร ก็จะได้ที่ แปดสิบเจ็ด ดี บี ความเข้มของเสียงสูงสุดก็ระยะที่วัดที่เท่ากันนะ เก้าสิบแปด แล้วก็ เก้าสิบ ก็คือ สูงสุดเลย ที่เขารองรับได้ ย่านความถี่ความถี่ที่ใช้งานนะก็ เก้าสิบ เฮิรตซ์ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเฮิรตซ์ เคเฮิรตซ์ฮะ มุมกระจายเสียงก็จะเป็น ร้อยแปดสิบทับหกสิบห้า ร้อยแปดสิบ ตัวนี้ก็จะเป็น horizontal แล้วก็ vertical คือตัวหลัง แนวตั้งแล้วก็แนวนอน แล้วก็แรงดันไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นร้อยโวลต์ครับร้อยโวลต์ใช้ใช้ร้อยโวลต์เพราะว่าบ้านเราใช้ร้อยโวลต์กันหมดฮะ ความต้านทาน หรือ rate impedance ก็ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด โอห์ม แล้วก็ขนาดของดอกลำโพง สี่ นิ้วตัวนี้ดอกลำโพงไม่ใหญ่ครับ สี่ นิ้ว แล้วก็ diameter ก็คือเป็นเป็น เส้นผ่าศูนย์กลางฮะเส้นผ่าศูนย์กลางของลำโพงก็หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรก็สิบหกเซน ความสูง ความสูงก็คือเวลา วางลำโพงตั้งไว้ฮะความสูงก็อยู่ที่เก้าสิบห้ามิลลิเมตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่หกร้อยสี่สิบกรัม แล้วก็มีบอกน้ำหนักของแม่เหล็กด้วยฮะเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งกรัม ของ Bosch นี่จะบอกน้ำหนักแม่เหล็กด้วยแต่ของ ที โอ เอ จะไม่ได้บอกไว้ ก็ตัวนี้ของ Bosch นี่เขาจะจริงจังในเรื่องสเปค มากกว่า ราคาของ รุ่นนี้ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ราคาปกติ ราคาพิเศษก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท รวมภาษีรวมค่าส่ง ก็ถ้า ติดต่อมาทางเราก็จะมีราคาพิเศษเพิ่มให้ครับ แต่ก็ อาจจะมากหรือไม่มากก็แล้วแต่จำนวนนะจำนวนก็เราก็จะแจ้ง เป็นจำนวนไปถ้าจำนวน จำนวน สองสาม ตัว หก ตัวไม่เกินสิบก็ราคานี้ ถ้าจำนวนเกินสิบไปก็จะมีอีกราคาหนึ่ง เพราะว่ายังไงต้นทุนของสินค้าก็ จริงๆมามาเท่าๆกันเลย มาเท่ากัน แต่ว่าเราเองก็สามารถแบ่งกำไร ที่พอมีอยู่บ้างก็ให้ลดลง เพื่อเอาไป เฉลี่ยกับจำนวน ที่สั่งซื้อเพิ่มขึ้น บริษัท Able Better จำกัดกับเว็บไซต์ audio about dot com ก็ มีโซเชียลมีเดียครับตามนี้ครับผม Facebook Audioabout แล้วก็ ไลน์ แอดก็ Audio Able แล้วก็ My Shop บริษัทอยู่ที่บ้านฟ้านันทวันครับถนนหทัยราษฎร์มีนบุรี เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ก็ติดต่อมาทางเราโดย add ไลน์เข้ามา add ไลน์เสร็จแล้วก็แจ้งความจำนงแจ้งความประสงค์มา ซึ่ง ราคา วันที่ราคาที่ที่เห็นอยู่ อยู่ที่หน้าจอก็เป็นราคาส่วนลดเบื้องต้น แต่ราคาที่เราจะให้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ฮะก็จะมีจำนวน มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่าง อย่างต่ำสิบก็ราคานี้ มากกว่าสิบก็อีกราคาหนึ่ง แล้วก็ตัว ตัว power amp หรือ mixer amp ส่วนมากก็ ลำโพงไม่เยอะนะฮะไม่เยอะกันเช่นว่าสิบตัวยี่สิบตัว สามสิบตัวนี่ก็ ใช้ตัว mixer amp จะเหมาะสมกว่า ง่ายกว่า ราคาไม่สูง ซึ่ง mixer amp ก็จะมีหลายยี่ห้อครับ ยี่ห้อโตอะยี่ห้อบอส ยี่ห้ออื่นๆอีก มี ราคาแตกต่างกัน ยี่ห้อบอสก็อีกราคาหนึ่ง ที โอ เอ ราคาหนึ่งแต่ราคาสองยี่ห้อนี้ใกล้เคียงกัน แต่ว่าจะมีแบรนด์จีนแบรนด์จีนก็จะมี ซึ่งราคานี้ก็จะแตกต่างกัน พอสมควรเลย ถ้าลูกค้า อยากได้แบรนด์อะไร ก็แจ้งมา การ รับประกันเรื่องคุณภาพของเสียงนี่ก็จะแตกต่างกันเพราะว่าของ Bosch ของ ที โอ เอ เนี่ยก็เป็นมาตรฐานที่ขายไปทั่วโลก เขาก็คำนึงถึงคุณภาพของเสียง มากกว่าส่วนของแบรนด์จีนซึ่งอาจจะทำออกมาเนี่ย ในราคาที่ต่ำกว่า ส่วนการ รับประกันเรื่องคุณภาพของเสียงคุณภาพ ระยะยาวนี่ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าสินค้าที่เป็น แบรนด์เนมก็มักจะมี มาตรฐาน ในการใช้วัสดุที่ ที่ ที่ต้องคำนึงถึงก็เลยมีราคาสูงกว่า ส่วนแบรนด์จีนนี่อาจจะ ลด ตัวคุณภาพของ วัสดุลงมาทำให้มีราคาที่ถูกลง การใช้งานก็อาจจะสั้นลง การ เสมอต้นเสมอตาเสมอปลายของเสียงก็อาจจะมีน้อยลง ก็ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะใช้ เป็นแบรนด์ไหนก็แจ้งมาได้ครับเราก็จะยินดีที่จะออกแบบแล้วก็ชี้แจง ชี้แจงในเรื่องของสินค้า แต่ละตัว แต่ละรุ่นที่เราเสนอให้ว่า เป็นยังไง สุดท้ายนี้ก็ ถ้าดูวิดีโอแล้วมี ประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับ